สวัสดีค่ะ พบกับขิงอีกเช่นเคยนะคะ จาก INDYPLASTIC นะคะ วันนี้นะคะ ขิงก็จะมาแนะนำนะคะ Teflon Glass Tape นะคะ with liner นะคะ liner ก็หมายถึงว่าเราจะมีนี่นะคะ เป็นเหมือนสติกเกอร์เหลืองๆแบบนี้นะคะ อ่า ดูกันชัดๆนะคะ นี่นะคะ ปิดอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า มันก็จะเป็น เอ่อ เทฟลอน เอ่อ glass fiber แล้วก็บางๆตรงนี้คือจะเป็นกาวซิลิโคนนะคะ เคลือบบางๆนะคะ ตัวนี้จะทำงานได้ดีนะคะ ถ้ามีความร้อนนะคะ สามารถก็จะติดในลูกกลิ้งนะคะพวกฮีตเตอร์ที่มีขนาดใหญ่นะคะ นี่นะคะ ก็ตัวนี้จะหน้ากว้างนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะคะ ยาวสูงสุดนะคะ ถึง สามสิบ เมตรต่อหนึ่งม้วน เดี๋ยวลองให้ดูชัดๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่เลย เห็นไหมคะ นี่นะคะ ก็จะมี liner นะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือสามารถนะคะ ตัดใช้นะคะ ได้ขนาดตามต้องการเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ สังเกตนะคะ เราจะรู้สึกว่ามันจะเหนืดๆนะคะ ที่นิ้ว เพราะว่าเขาจะมีกาวบางๆเคลือบอยู่นะคะ คือจะไม่ได้หนามากนะคะ เพื่อจะให้ไม่ติดตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ จะมีความหนาอยู่ที่ สอง ความหนานะคะ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะคะ แบบมาตรฐานแล้วก็หนาขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะคะ ก็คือแล้วแต่เครื่องของลูกค้าเลยนะคะ ว่าใช้ความร้อนผ่านเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ความหนาเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ดูกันชัดๆนะคะ นี่นะคะ หนึ่งเมตรแบ่งขายนะคะ หนึ่งเมตรแบ่งขาย นี่นะคะ ใช้งานง่ายค่ะ สามารถใช้กรรไกรนะคะ หรือว่าคัตเตอร์นะคะ ตัดได้ขนาดตามต้องการเลยนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เก็บเรียบร้อยนะคะ ม้วนไปโอเค อันนี้ก็คือ Teflon Glass Tape with Liner นะคะ มี สอง ความหนานะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะคะ ขอบคุณนะคะ ติดติดตามชมคลิปในวันนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ